สวัสดีค่ะ ดิฉันปวีณา อ่อนแก้วค่ะ
และสวัสดีค่ะ ดิฉันปิยพัฒน์เรือนล่า จากสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 ขอนำคุณผู้ชมทุกท่านนะคะมารับชมการถ่ายทอดสด การเปิดเทศกาลภาพยนตร์โลกแห่งกรุงเทพ ครั้งที่ 12 นะคะ กับงานที่มีชื่อว่า 12 World Film Festival of Bangkok ค่ะ จากณบริเวณ Sky Lobby ชั้น 8 SF World Cinema ห้างสรรพสินค้า Central World จังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะสำหรับเทศกาลภาพยนตร์โลกแห่งกรุงเทพในปีนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นการจัดกันมาอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกๆ ปีเลยนะคะ ปีนี้ก็นับเป็นปีที่ 12 แล้วนะคะสำหรับงานเทศกาลภาพยนตร์โลกแห่งกรุงเทพนี้นะคะ โดยโรงภาพยนตร์ในเครือ SF World นะคะ ร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ จัดงานเทศกาลหนังนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะคัดสรรภาพยนตร์จากทั่วโลกกว่า 59 เรื่องด้วยกันค่ะ คุณปวีณา
ใช่ค่ะ โดยมีการจัดฉายชมภาพยนตร์ตั้งแต่วันที่ 17 ถึง 26 ตุลาคม 2557 ค่ะ งาน World Film Festival of Bangkok หรือเทศกาลภาพยนตร์โลกแห่งกรุงเทพ ที่ต้องการนำเสนอภาพยนตร์ โดยภายในงานในปีนี้นะคะ มีวัตถุประสงค์นำเสนอภาพยนตร์คุณภาพที่อยู่นอกกระแส และมีจุดมุ่งหมายที่เป็นพื้นที่ให้กับผลงานของผู้กำกับใหม่ และภาพยนตร์อิสระในทุกๆปีค่ะ เทศกาลภาพยนตร์โลกแห่งกรุงเทพได้รวบรวมภาพยนตร์จากนานาประเทศทั่วโลกจากสหภาพยุโรป ลาตินอเมริกา เอเชีย และภูมิภาคอาเซียนค่ะ ที่เข้ามามีบทบาทสำคัญสำหรับทิศทางภาพยนตร์โลกค่ะ
ซึ่งแน่นอนนะคะว่าเดี๋ยวอีกสักครู่คุณผู้ชมนะคะจะได้รับชมภาพยนตร์ต่างๆนะคะแล้วก็รวมไปถึงบรรยากาศภายในงานค่ะ ที่ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 นะคะจะได้นำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะคะ
ค่ะ โดยภายในงานมีภาพยนตร์กว่า 60 เรื่องค่ะ ที่มาฉายในเทศกาลภาพยนตร์โลกแห่งกรุงเทพในปีนี้ค่ะ
ซึ่งสำหรับภาพยนตร์ไทยในปีนี้นะคะก็เรื่องที่ได้รับคัดเลือกให้มาเข้าฉายนะคะก็คือเรื่องของปู่สมบูรณ์นั่นเองค่ะเป็นเรื่องราวนะคะของแรงบันดาลใจที่จะใช้ชีวิตนะคะรวมไปถึงการดำเนินชีวิตต่างๆนะคะในปัจจุบันและแน่นอนค่ะว่าขณะนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะคะขอเชิญคุณผู้ชมทุกท่านไปรับชมภาพบรรยากาศต่างๆภายในงานได้เลยค่ะ เริ่มต้นกันด้วยภาพบรรยากาศนะคะของเหล่าผู้สื่อข่าวทั้งจากประเทศไทยเองและจากต่างประเทศนะคะที่ได้มาเข้าร่วมเก็บภาพบรรยากาศต่างๆนะคะภายในงานเทศกาลภาพยนตร์โลกแห่งกรุงเทพครั้งที่ 12 นะคะหรือ 12 World Film Festival of Bangkok นั่นเองค่ะลำดับนี้นะคะผู้ช่วยรัฐมนตรีชวีรัตน์เกษตรสุนทรผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงวัฒนธรรมค่ะขึ้นกล่าวแสดงความยินดีพร้อมกับกล่าวเปิดงานเทศกาลภาพยนตร์โลกแห่งกรุงเทพครั้งที่ 12 นี้ค่ะโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อนำเสนอภาพยนตร์คุณภาพที่อยู่นอกกระแสและมีจุดมุ่งหมายเป็นพื้นที่ให้กับผลงานของผู้กำกับหน้าใหม่รวมไปถึงภาพยนตร์อิสระในทุกๆปีด้วยนะคะ
ค่ะ และเทศกาลภาพยนตร์โลกแห่งกรุงเทพ ได้รวบรวมภาพยนตร์จากนานาประเทศทั่วโลก จากสหภาพยุโรป ละตินอเมริกา เอเชีย และภูมิภาคอาเซียนค่ะ
ซึ่งในแต่ละประเทศนะคะก็เรียกได้ว่าเข้ามามีบทบาทสำคัญสำหรับทิศทางภาพยนตร์ในอนาคตค่ะ โดยภายในงานนะคะก็มีภาพยนตร์กว่า 60 เรื่องด้วยกันค่ะเข้ามาฉายในเทศกาลภาพยนตร์โลกแห่งกรุงเทพในครั้งที่ 12 นี้นะคะ สำหรับเทศกาลภาพยนตร์โลกแห่งกรุงเทพนะคะเรียกได้ว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีค่ะและก็ได้มีการจัดงานนี้มาเป็นประจำต่อเนื่องทุกปีนะคะปีนี้ก็เป็นครั้งที่ 12 แล้วโดยมีผู้สนับสนุนหลากหลายมากมายเลยค่ะอาทิกระทรวงวัฒนธรรมเนชั่นทีวีธนาคารกสิกรไทยรวมไปถึงการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเป็นต้นค่ะและที่สำคัญนะคะได้รับความร่วมมือจากเอกอัครราชทูตอาร์เจนตินาออสเตรเลียฝรั่งเศสอิสราเอลเม็กซิโกเปรู โปรตุเกส โรมาเนีย และสหรัฐอเมริกา รวมไปถึงสำนักงานเศรษฐกิจและวัฒนธรรมไทเปในประเทศไทยค่ะ ที่ได้ให้ความร่วมมือในการเข้าร่วมงานเทศกาลภาพยนตร์โลกแห่งกรุงเทพครั้งนี้ด้วยล่ะค่ะคุณผู้ชม
และนี่เป็นบรรยากาศการมอบรางวัลโลตัสอวอร์ด เป็นรางวัลที่ทางเทศกาลภาพยนตร์โลกแห่งกรุงเทพครั้งที่ 12 ตั้งใจมอบให้เพื่อขอบคุณผู้กำกับภาพยนตร์ทั้งชาวไทยและต่างประเทศที่สร้างคุณูปการให้กับโลกภาพยนตร์ ซึ่งปีนี้มอบให้แก่คุณพิศาล อัครเศรณีค่ะ
สำหรับคุณพิศาล อัครเศรณีนะคะเริ่มเข้าสู่วงการภาพยนตร์หลังจบการศึกษาการแสดงและโทรทัศน์จากประเทศสหรัฐอเมริกาโดยเข้าทำงานในสถานีโทรทัศน์จนกระทั่งถูกทาบทามให้รับเล่นละครในเรื่องสกุลกานะคะเมื่อปีพุทธศักราช 2507 ค่ะ และหลังจากนั้นในอีก 14 ปีต่อมานะคะคุณพิศาลเองได้รับโอกาสในการกำกับภาพยนตร์เรื่องแรกนะคะกับเรื่องฟ้าหลังฝนค่ะแล้วหลังจากนั้นก็ได้มีการสั่งสมประสบการณ์เรื่อยมานะคะในเรื่องของการกำกับภาพยนตร์จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2526 นะคะได้มีภาพยนตร์เรื่องไฟรักอสูรนะคะที่ทางคุณพิศาล อัครเศรณีเนี่ยเป็นทั้งผู้กำกับแล้วก็เป็นนักแสดงนำค่ะโดยทำชื่อเสียงต่างๆมากมายนะคะเรียกได้ว่าได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางในความสดใหม่ของรูปแบบภาพยนตร์ในประเทศไทยเรานั่นเองล่ะค่ะ และที่คุณผู้ชมรับชมอยู่ในขณะนี้นะคะเป็นเหล่าทีมงานและนักแสดงจากภาพยนตร์เรื่องปู่สมบูรณ์ค่ะซึ่งเป็นภาพยนตร์ไทยที่ได้รับการเข้าฉายในเทศกาลภาพยนตร์โลกแห่งกรุงเทพครั้งที่ 12 นี้นะคะโดยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแรงบันดาลใจนะคะในการดำเนินชีวิตหรือว่ารวมไปถึงการอยู่ในสังคมไทยนะคะอย่างไรให้มีความสุขนั่นเองนะคะก็เรียกได้ว่ามีทีมงานและนักแสดงที่มากด้วยฝีมือและคุณภาพนะคะมาร่วมกันเปิดฉายในครั้งนี้ด้วยล่ะค่ะ ในลำดับนี้นะคะก็จะเป็นการถ่ายภาพร่วมกันค่ะ โดยมีคุณชวีรัตน์เกษตรสุนทรผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงวัฒนธรรม ท่านศาสตราจารย์ดร.อภินันท์โปษยานนท์ปลัดกระทรวงวัฒนธรรมรวมถึงท่านทูตต่างๆนะคะ แล้วก็ทีมงานภาพยนตร์ปู่สมบูรณ์ ผู้บริหารเนชั่นกรุ๊ปและผู้สนับสนุนจากเทศกาลภาพยนตร์โลกแห่งกรุงเทพครั้งที่ 12 นี้ค่ะ ท่านผู้ชมที่เคารพคะและทั้งหมดนี้ค่ะ เป็นเรื่องราวแล้วก็บรรยากาศภายในงานนะคะกับ World Film Festival of Bangkok ค่ะ เทศกาลภาพยนตร์โลกแห่งกรุงเทพครั้งที่ 12 นั่นเองค่ะ ซึ่งในปีนี้นะคะเป็นครั้งแรกที่มีการจัดงานขึ้นในเมืองใหญ่ของแต่ละภูมิภาคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ภาคอีสานจังหวัดขอนแก่น และใกล้ๆนี้เองนะคะ เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีค่ะ ซึ่งเปิดโอกาสนะคะให้คุณผู้ชมรวมไปถึงผู้ที่ชื่นชอบในการรับชมภาพยนตร์นะคะ ได้เข้ามามีส่วนร่วมและก็เปิดโอกาสให้ได้รับชมนะคะอย่างมีอรรถรสอย่างหลากหลายมากยิ่งขึ้นด้วยล่ะค่ะ
ค่ะ ซึ่งภายในงานในปีนี้นะคะ จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 17-26 ตุลาคมนี้ค่ะ ณ โรงภาพยนตร์ SF World Cinema ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ จังหวัดกรุงเทพมหานครนี่เองค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉัน ปวีณา อ่อนแก้วค่ะ
และดิฉันปิยพัฒน์เรือนล่าค่ะ รวมไปถึงทีมงานจากสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 นะคะ ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ